ป้าแจ๋วยุทธนานะคะ จากค่ายถนัดละครค่ะ ก็เปิดกองให้เราได้เข้าไปเก็บภาพครั้งแรกแล้วนะคะสำหรับคุณหมีปาฏิหาริย์ค่ะ ฉากนี้ค่ะเป็นฉากเอ่อ First Love ด้วยนะคะ
รักแรกพบ
เออเป็นเรื่องราวของเอ่อนักบาสสุดหล่อกับหนุ่มน้อยสุดน่ารักจะเป็นยังไงไปติดตามค่ะ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงเมื่อ First Love ของทั้ง สาม คนได้เริ่มต้นขึ้น พี่หนึ่งรับบทโดยอินสาริน พี่ตาทานรับบทโดยยูโดทันทัศน์ และพีรณัฐรับบทโดยจ๊อบทัชพล เบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ ความท้าทายของหนุ่มจ๊อบก็คือการโดนลูกบาสเข้ามากระแทกหน้าทำเอาเจ้าตัวมีสีหน้าอย่างที่เห็น ด้านหนุ่มอินสาริน รับบทเป็นรุ่นพี่นักบาสสุดฮอต งานนี้เจ้าตัวเลยฝึกฝนเพื่อการถ่ายทำครั้งนี้ เพื่อให้ดูคล่องแคล่วเวลาเข้าฉากกับหนุ่มยูโดด้วย พี่หนึ่งฮอตสักขนาดนี้ น้องนัทเลยขอให้มาช่วยสอนบาสซะเลย จะเป็นอย่างไรไปชมกัน
ผมจะสอนเทคนิคการเล่นบาส เพื่อการแสดง พูดไปนะ ลงไม่ลงไม่รู้ แต่หน้าต้อง หนึ่งสองสามไป ลงครับ ยังทำได้ไม่ดียังทำได้ไม่ดี
เออ
หนึ่งสองสาม
เออ
จากเล่นบาสไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือตัวตนของผมตัวตน
ต้องต้องบอกว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพจริง ๆ ที่สามารถแบบทำไอ้สิ่งที่มันไม่เป็นเนี่ยให้มันดูเป็นมืออาชีพได้
ใช่อีกอย่างหนึงเขาเรียกว่าพยายาม
ไม่เขาเรียกว่าเทคนิคการเล่นบาส
ใช่
เพื่อการแสดง
ครับ เป็นลูกบาสที่ทีมอาเขาทำให้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นลูกจริงนี่น่าจะได้แค่รอบเดียว
นี่เป็นคิวสองเหมือนกันของหนึ่ง
อืม
ปกติก็เป็นเล่นเป็นเต้าหู้ตลอดเนี่ยหนึ่งก็จะเป็นแบบอีก part หนึ่งครับเสียงจะต่ำๆหน่อย
เสียงหนึ่งเป็นไง
เฮ้ยจ๊อบไปนะ
เต้าหู้
พี่จ๊อบครับ ขอฝากซีนนี้ไว้ด้วยนะฮะ ก็เป็นซีนที่แบบพวกเราทุกคนตั้งใจนะครับ ในแต่ละ character ของตัวเอง
มันเป็น first love ของทั้งของจริงๆมันเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทั้ง สาม คนครับว่าเอ่อใครจะเป็น first love ของใครเนี่ยก็ต้องไปติดตามกันดู ใครชอบใครก่อนใครปิ๊งใครก่อนแล้วใครเป็นรักแรกของใคร ต้องไปติดตามดูในละครคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับ
ดูแต่กล้ามแขนเหรอคะ
นั่งดูสกู๊ปนี้ได้ทั้งวันเลย